สนับสนุนโดย New Mitsubishi Xpander Cross
กลับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ช่วงนี้เราจะพาไปล้วงลึกถึงเรื่องราวความรักของหมอเจี๊ยบลนา พร้อมวิธีเพิ่มความหวานสุดโรแมนติก เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไง ไปติดตามกันต่อได้เลยครับ
ข้างบนนะดูห้องนอนไปละมาข้างล่างนี่คือโซนกินข้าวที่ดูทีวีของคุณแล้วข้างหลังนี่
ก็โซนครัว
นึกว่าอยู่คาเฟ่
มีโซนทำกาแฟด้วยใช่ใช่เพราะว่าน้องเดียชอบกินกาแฟแล้วตอนแรกจะว่าเป็นคนไม่กินกาแฟแล้วก็ช่วงที่เขาชอบกินกาแฟแล้วมันเป็นช่วงโควิดพอดีเราก็เลยเหมือนกับว่าไปฝึกทำกาแฟแล้วก็เรียนรู้กาแฟแล้วก็เหมือนหลงรักในกาแฟ
กาแฟ ตอนนี้คือดื่มกาแฟแล้ว
ใช่ดื่มกาแฟเพราะว่า มันเป็นแบบมันสนุกอะ
แสดงว่าเป็นคนหนึ่งที่เวลาอยู่กับแฟนก็ค่อนข้างแบบใส่ใจรายละเอียดเรื่องของแบบเขาชอบอะไรเราจะได้แบบเปลี่ยนไป้ตามเขาอะไรอย่างนี้ป่ะ
โอ แน่นอนค่ะเพราะว่าจะเป็นคนว่าพอเราเจอคนที่ใช่จริงๆอ่ะมันต้องเจอคนที่เรารู้สึกว่าใช่นะทุกอย่างที่เราทำอ่ะมันจะไม่ต้องแบบบังคับตัวเองอ่ะ
ถูกใจอะไรคนนี้
ทุกอย่างทุกอย่าง จริงๆอันนี้เดี๋ยวคนทางบ้านคงอ้วกเดี๋ยวคนทางบ้านคงอ้วกหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขารับได้จริงอยากรู้
ไม่คืออันเนี้ยมันความรู้สึกจริงๆคือ น้องเดียมันเกินกว่าที่เจี๊ยบคิดเขาเป็นคนสมมติเรามีความหวังแค่นี้ใช่ปะแต่เขามาแสดงตัวให้เราเห็นว่ามันมากกว่าที่เราฝัน เป็นคนที่มากกว่าในความฝันอะจริงๆอันนี้ไม่ได้โม้ อ่ะ
ข้างยิ้มเนี่ยเลยเขิน
อุ้ยลอยหัวติ ดเพดานแล้ว
ตอนนี้คือลอยไปนู่นเลยนะ
หัวติดเพดานแล้วไม่เพราะว่าเขาอะตอบโจทย์ทุกอย่างเลยจากตอนแรกที่เราชอบเขาแค่แบบอ่ะภายนอกเหมือนที่บอกอะสเปคทั่วไปสาวหมวยน่ารักใจดีเก่งแต่พอเราคบกับเขาอะเขาทำทุกรายละเอียดจากภาพที่เราเห็นเขาเป็น working woman เวลาเขาบทจะเป็นแม่บ้านเขาก็คือดูแลเราทุกอย่างใส่ใจทุกรายละเอียดข้อเสียอะไรที่ไม่ดีของเราเขารับได้หมด support จิตใจเราได้เข้ากับคนรอบข้างเราได้หมดแล้วก็บางทีอ่ะเรายังไม่รู้เลยเราอยากได้อะไรแต่เขายื่นมาให้ เฮ้ยแบบรู้ใจมากกว่าเรารู้ใจตัวเองอีก
โอ้โห
จริงๆแบบพี่เจ๊ยบเลยรู้สึกว่าเจ๊ยบโชคดีมากที่เจอเขา
ที่เจอคนนี้เดียบ้างเดียบ้างเป็นยังไงบ้างคะคบกับเจี๊ยบ
จริงๆสำหรับเดียเดียว่าเหมือน ความรักกับพี่เจี๊ยบอะมันแบบมัน pure มากๆมันเหมือนมันบริสุทธิ์มันใสมากๆมันทำให้เดีย มันรักเหมือนตอนที่เรารักครั้งแรกรักแบบที่ไม่มี condition อะไรรักแบบ พูดแล้วจะร้องไห้พูดแล้วจะร้องไห้
เอาอยู่ดีๆดราม่า
ไม่จริงๆก็คือเหมือนรักครั้งแรกของเราที่เราแบบ เหมือนไม่ได้ต้องกลัวเจ็บไม่ได้ต้องกลัวอกหักไม่ได้ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาร้องไห้เฉยเลยอุ้ยอุ้ย
ซึ้งเราไม่จำเป็นต้องพูดออกมาแต่มันรู้สึกแบบนั้นเนาะ
หมายถึงว่า
อันนี้รู้จักกันมากี่ปีแล้วคะเจี๊ยบ
ก็ถ้าเกิดเมษานี้วันที่4ครบ วันที่2เมษายนนี้ครบ5ปีค่ะ
รู้ตัวตั้งแต่วันแรกแต่ชอบแต่วางฟอร์มอยู่
ไม่ด้วยสถานะของเขาไงตอนนั้นเขายังมีแฟนอะไรอยู่
อ๋อ เลยเป็นเพื่อนกันไปก่อน
ใช่ก็อย่างที่บอกไงตอนแรกก็เฮ้ยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าก็บอกว่าเดี๋ยวขอไลน์เดี๋ยวจะส่งรีวิวลูกโป่งว่าง้อสำเร็จหรือเปล่างี้แล้วพอไปถึงก็ทำมันถามว่าเองอ่ะมีแฟนยังเองอ่ะมีแฟนยัง เองมีแฟนยังอะไรอย่างเงี้ยก็ทำเป็นถามเขาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คุยกับสาวเองค่าอย่างงู้นอย่างนี้
แล้วเขาก็บอกว่าเขามีแล้วเราก็เลยอ้าวมีแล้วเราก็แบบ เดี๋ยวเสียฟอร์มอ๋อแค่จะบอกว่าแบบดูแลคนรักดีๆนะจะได้ไม่ต้องเสียใจแบบเราดูแลคนรักดีๆนะจะได้ไม่ต้องเสียใจแบบเรา แต่จริงอ้าววืดเขามีแฟนแล้ว วืดก็หลังจากก็ไม่ได้คิดเกินเลยอะไรจนกระทั่งแบบผ่านไปเป็นปีแหละถึงแบบมาคบกันมาแบบมาเจอกันอีกทีอะไรเงี้ย
ดีเนอะเป็นคู่ที่น่ารักอะมีแบบว่าเคล็ดลับอะไรที่แบบว่ามัดใจกันและกันไหม
คือจะว่าเป็นคนเซนซิทีฟเรื่องกลิ่นแล้วก็จำคนได้จากกลิ่นหรือเหตุการณ์ต่างๆกลิ่นมันช่วยทำให้เรานึกถึงบรรยากาศต่างๆเนี่ยแล้วน้องเดียดันเป็นคนที่ กลิ่นตัวกับกลิ่นนี่มันเป็นเคล็ดลับของเจี๊ยบกับเดียค่ะนี่ madame fin จะเชื่อว่าพูดไปเนี่ยคุณผู้ชมต้องรู้จักอยู่แล้วเพราะดาราใช้เยอะมากเป็นเคล็ดลับที่เจี๊ยบกับน้องเดียใช้จริงๆเพราะว่าเวลาเจี๊ยบเหนื่อยๆเบื่อๆกลับมาจากบรรยากาศภายนอกแต่พอเรามาใกล้กับคนที่เรารักอย่างเงี้ยเราได้กลิ่นที่เราชอบกลิ่นที่คุ้นเคยและที่สำคัญอันเนี้ยคือพอมาฉีดปุ๊บมันคือกลิ่นของน้องเดียเลย เพราะมันผสมเข้ากลิ่นเนื้อเขาอะ
ใช่เขาพกใส่กระเป๋าเขาพกใส่กระเป๋าไว้เลย
เอามีสีอื่นอีก
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยด้วยความที่เวลาเจ๊ก็น้อยทำหลายอย่างมากทั้งเวลาไปโรงพยาบาลไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยเวลาน้อยอ่ะเอาจริงก็
เนี้ย
เราอาบน้ำจะอาบน้ำครั้งเดียวก่อนนอนเท่านั้นตื่นมา จริงๆอันนี้
ใช่แล้วชุดทุกอย่างเขาจะเตรียมตอนกลางคืนหมดเลยวางแบบวางเรียงไว้หมดเลยว่าอะไรอะไรอะไร
เตรียมไว้แล้วพร้อมเลย เนี่ยก็คือตื่นมาแปรงฟันฉีด madame fin ปุ๊บปุ๊บออกจากบ้านแล้วเจอกันอีกทีคือตอนดึกเลยอะมาอาบน้ำอีกทีแล้วก็เนี่ยก็คือเคล็ดลับเราพกไว้คือพกไว้ทุกกลิ่นเพราะไม่รู้ว่าวันไหนเราจะไปเหตุการณ์ไหนจะไม่ได้ใช้กลิ่นเดียวประจำ
ออกจากบ้าน หูสุดยอด ดังนั้นเนี่ยวันนี้คุณมาทั้งทีมันต้องจัดโปรดีๆมาให้เรา
วันนี้นะคะก็คือโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยค่ะเพราะว่ามาเปิดบ้านเจ็บทั้งทีนะคะก็นี่เลยค่ะคลาสสิกสีดำสีฟ้า2ขวดนี้นะคะซึ่งปกติราคาเกือบ 3,000 บาท แต่วันนี้เจี๊ยบให้เลยค่ะขายเพียง 1,990 บาทเท่านั้น
เป็นไงนี่เลยเราจัดมาให้ละนี่เราจะได้เป็นแบบนี้มาเลย
ใช่แต่ยังไม่จบเท่านี้
ยังมีอีก
ถ้าเกิดคุณซื้อตอนนี้ในรายการนี้ในแอดฟิน3นี้นะคะนี่เราจะแถมให้อีกนะคะ 2 สี นี่เลยค่ะ2สีสีส้มแล้วก็สีม่วงนะคะ อีกอย่างละ1ขวด เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าซื้อ2แถม2แต่จ่ายเพียงแค่ 1,990 ซึ่งปกติต้องเท่าไหร่ 6,000 เกือบ 6,000 นะคะ กว่าจะได้4ขวดนี่ต้องเกือบ 6,000 แต่วันนี้พิเศษมากค่ะ พิเศษจริงๆ จัดให้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนะคะ add ไลน์ไปเลยค่ะที่ @fin3 หรือว่าโทร 021146466 ค่ะ
เรียกว่าวันนี้พิเศษสุดๆเจี๊ยบอุตส่าห์เปิดบ้านให้เราขออะไรพิเศษพิเศษเพิ่มอีกได้ไหมคะ
โอ้โห ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดขอมาขนาดนี้แล้วก็ไม่เคยให้ที่ไหนมาก่อนนะคะสำหรับเจี๊ยบวันนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครสั่งโปรโมชั่นนี้นะคะ แถมนี่เลยค่ะ ชื่อยินดีเป็นผลิตภัณฑ์ล้างจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงนะคะ ที่อ่อนโยนแล้วก็เป็นเนื้อมูสนะคะ มีส่วนประกอบจากออร์แกนิกด้วยค่ะ ซึ่งเจี๊ยบกับน้องเดียเนี่ยติดใจมากเราใช้กันทุกวันเลย
ดังนั้นวันนี้เราเรียกว่าแบบว่าจัดเต็ม
จัดเต็มค่ะ
อะไรบ้างนะคะโปรอีกสักที
อีกรอบเลยนะคะ ก็ทุกคนเตรียมเลยนะคะ add ไลน์ไปที่ @fin3 นะคะ แล้วก็นี่ค่ะถ้าเกิดซื้อนะคะวันนี้นะคะสีคลาสสิกนะคะมาดามฟินสีดำสีฟ้าจากปกตินะคะ2ขวดราคาเกือบ 3,000 บาท แต่วันนี้นะคะจ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้น เราก็จะแถมอีก 2 ขวดนี้เลยนะคะ ซึ่งเท่ากับว่าซื้อ 2 แถม 2 ในราคาปกติเนี่ยเกือบ 6,000 แต่วันนี้จ่ายเพียง 1,990 บาท แค่นั้นไม่พอค่ะ มียินดีให้ด้วยค่ะ อีก1อันต้องไปลองค่ะ อันนี้ดีจริงๆ
นะดังนั้นคุณผู้ชมรีบโทรศัพท์กันเข้ามานะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ add ไลน์ก่อนเลย @fin3 เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็โทรนะคะที่ 021146466 นะคะ
เรียกว่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณสองคนมากจริงๆที่อุตส่าห์เปิดเรือนหอใช้คำว่าเรือนหอนิดนึงนะ
ได้เลยยินดีค่ะ
เรือนหอให้กับเราได้มาแล้วก็ขออนุญาตค่ะวันนี้ คุยติดโบของเราต้องมอบโบให้กับคุณทั้งสองคนด้วยจากรายการค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มีชื่อเห็นไหม เราเห็นชั้นวางยังว่างอยู่เราก็จะประดับโบไว้ที่บ้านคุณอีกสักโบหนึ่งอะไรอย่างนี้
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
นิดนึง
สุดยอดเลยค่ะ
ขอบคุณมากจริงๆนะคะทั้งสองคนเลยวันนี้ขอบคุณค่ะ
ได้ติดโบกับคนดังประจำสัปดาห์กันไปแล้ว ตอนนี้ใครที่มีปัญหาในชีวิต เรามีตัวช่วยจากคุณป๋องสุพรรณมาบอกต่อกับช่วงนี้เลยครับ ติดโบโชมู
อย่าพลาดครับสำหรับวันนี้จะมาแนะนำวัตถุมงคลสำหรับ นักศึกษาเด็กๆนะครับที่เข้าห้องเรียนอาจจะมึนนะฮะคิดไม่ออกตอบไม่ได้ทำข้อสอบไม่ได้จะขออะไรให้ได้ประสบความสำเร็จวันนี้ผมแนะนำเลยครับมีอยู่องค์เดียวเลยนะครับองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จสำหรับ พระพิฆเนศองค์ที่ผมให้ท่านผู้ชมชมอยู่นี้ เป็นยุคโจละเป็นอินเดียใต้นะครับพระพิฆเนศแต่ละองค์ถ้าเป็นยุคเก่าสมัยเก่าจะเป็นของเขมรของสมัยลพบุรีก็จะแตกต่างกันนะฮะองค์จะไม่เท่ากันขนาดจะไม่เท่ากันนะครับไม่มีเหมือนกันสักองค์เพราะสร้างทีละองค์ดังนั้นการพิจารณาพระเครื่องหรือวัตถุมงคลนะฮะโลหะต่างๆอยู่ที่ศิลปะอยู่ที่เนื้อหา เพราะฉะนั้นการแนะนำองค์พระพิฆเนศไม่จำเป็นต้องมาหาเก่าอย่างที่ผมให้ดูนี่นะครับหาที่ใหม่ๆที่วัดต่างๆผ่านการพุทธาภิเษกจะเป็นวัดแขกวัดสุทัศน์ วัดสุทัศน์ก็เป็นมีชื่อเสียงของเจ้าคุณศรีนะครับซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นนักสะสมพระเครื่องเนี่ยก็เสาะแสวงหากันแล้วขอพรนะครับนี่นะครับตั้งนะโมสามจบนะครับขอพรองค์พระพิฆเนศนะครับตั้งนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะองค์การพินทุนาถังอุปนังพมโนจะอินโทพิฆเนศโตมหาเทโวอะหังวันทามินะครับสามจบนะครับแล้วก็อธิษฐานขอเลยท่านจะประสบความสำเร็จในการขอเพราะฉะนั้นการมีพระพิฆเนศถือว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จของชีวิตของหน้าที่การงานที่ท่านจะปฏิบัติดำเนินชีวิตก็จะเป็นแนวทางที่เรามีเทพนำให้เราประสบความสำเร็จครับ
ช่วงหน้าบุกอาณาจักรของเล่นสุดล้ำค่าที่มีมากกว่า 100,000 ชิ้น พร้อมภารกิจติดโบให้กับของเล่นที่มีเพียง 10 ชิ้นในโลก จะเป็นอะไร รอติดตามสักครู่เดียวครับ